เพียงท่านดื่ม Apple Cider Vinegar ติดต่อกัน 14 วันจะเกิด 5 สิ่งนี้กับร่างกายของท่าน
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องดื่มที่ฮิตมากๆเครื่องดื่มหนึ่งที่ชื่อว่า Apple Cider Vinegar ครับ เพียงท่านดื่ม Apple Cider Vinegar นะครับ ติดต่อกัน 14 วันนะครับ จะเกิด 5 สิ่งนี้กับร่างกายของท่าน และผมบอกเลยว่าทั้ง 5 ข้อนี้นะครับ มีประโยชน์แบบสุดๆ ต้องฟังให้ครบทุกข้อครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ คราวนี้ครับ ผมขออนุญาตสรุปนะครับ 5 สุดยอดประโยชน์จะเกิดขึ้นเมื่อท่านดื่ม Apple Cider Vinegar 14 วันติดต่อกันครับ ประโยชน์อันที่ 1 ครับ นั่นก็คือสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เพราะตัว Apple Cider Vinegar นั้นเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยเรามีภาวะที่เรียกว่า insulin resistance หรือการต่อต้านอินซูลินที่ต่ำลงนะครับ และทำให้ insulin sensitivity นั้นเพิ่มขึ้น ก็คือการตอบสนองต่ออินซูลินนั้นดีขึ้น ซึ่งถ้าเรามีภาวะเนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสเป็นเบาหวานต่ำลงมากนะครับ เมื่อท่านเป็นเบาหวานต่ำลงมาก น้ำตาลไม่สวิงนะครับ พวกคอเลสเตอรอลสูงเอยความดันสูงเอยโรคต่างๆนะครับจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ และนี่คือประโยชน์ข้อแรกที่สุดยอดมากๆของ Apple Cider Vinegar ครับ คือการคุมน้ำตาลให้อยู่ในระดับปกตินั่นเองครับ มาต่อกันที่ประโยชน์ข้อที่ 2 ที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับ นั่นคือสามารถช่วยให้ท่านลดน้ำหนักได้เร็วขึ้น และไม่โยโย่ครับ เพราะอะไร เพราะว่าตัว Apple Cider Vinegar เนี่ยเวลาทานเข้าไปครับ ร่างกายเราเนี่ยจะรู้สึกอิ่มง่ายและหิวยากครับ เนื่องจากเมื่อ Apple Cider Vinegar เข้าไปปุ๊บ น้ำตาลในร่างกายเราไม่สวิง เมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำตาลไม่สวิง เราจะไม่ค่อยหิวบ่อย ถ้าน้ำตาลสวิง หรือเรียกว่า roller coaster นั่นเองครับ มันจะเป็นแบบเหมือนรถไฟเหาะเลยแบบนี้จะหิวบ่อย อาการแบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อท่านทานพวกอาหารคาร์โบไฮเดรตแป้งหรือน้ำตาลสูงๆ แต่ตัว Apple Cider Vinegar จะช่วยให้ ตัวน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่สวิงแม้ท่านจะกินแป้งและน้ำตาลในปริมาณที่มากกว่าปกตินั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามผมไม่ได้แนะนำให้ไปกินแป้งและน้ำตาลเยอะๆนะครับ เอาพอเหมาะพอสม มาต่อกันที่ข้อที่ 3 ครับ นั่นก็คือ Apple Cider Vinegar ทำให้การขับถ่ายของท่านนั้นดีขึ้นอย่างคาดไม่ถึงครับ ตัว Apple Cider Vinegar จะเขาเรียกว่าทำให้แบคทีเรียในลำไส้ของท่านนะครับ ในระบบทางเดินอาหารของท่านนั้นเนี่ย มีสมดุลที่ดีขึ้นนะครับมีแบคทีเรียชนิดดีที่มากขึ้นแต่แบคทีเรียชนิดเลวที่ลดลงนะครับแบบนี้จะทำให้การขับถ่ายของท่านนั้นยอดเยี่ยมมากนะครับการขับถ่ายดีนะฮะก็เหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์นั่นเองนะครับผมมาต่อกันที่ข้อที่4ครับนั่นก็คือ Apple Cider Vinegar จะช่วยทำให้ท่านดูดซึมสารอาหารเกลือแร่วิตามินต่างๆจากอาหารได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่านะครับตัว Apple Cider Vinegar เนี่ยจะทำให้ตัวกระเพาะเนี่ยมีสมดุลกรดเบสที่ดีนะครับทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมวิตามิน ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน K และอีกหลากหลายครับยังไม่พอครับตัว Apple Cider Vinegar นะครับก็ยังจะช่วยย่อยสลายนะครับโปรตีน ให้กลายเป็น amino acid ได้ง่ายทำให้ท่านเวลาทานโปรตีนเยอะๆท้องก็จะไม่อืดและได้รับโปรตีนไปซ่อมแซมร่างกายแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองครับแถมยังช่วยนะครับทำให้ ตัวตับเนี่ยหลั่งน้ำดีมากขึ้นตัวตับอ่อนหลั่งน้ำย่อยมากขึ้นทำให้การย่อยสลายไขมันนะครับที่เราทานเข้าไปนั้นดีขึ้นอีกด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดจริงตัว Apple Cider Vinegar และมาต่อกันที่ข้อสุดท้ายครับข้อที่5ครับนั่นคือทำให้กรดไหลย้อนดีขึ้นครับฟังแล้วก็แปลกนะฮะตัว Apple Cider Vinegar ทั้งที่มันเป็นกรดแท้ๆแต่ทำไมทำให้กรดไหลย้อนดีขึ้นต้องบอกงี้ฮะเวลาท่านเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ว่าในกระเพาะของท่านน้ำย่อยของท่านจะเป็นกรดหรือเป็นด่างก็ตามก็ทำให้ท่านแสบหน้าอกเหมือนกันครับไม่ได้แตกต่างกันแต่ตัว Apple Cider Vinegar เนี่ยนะครับมีการวิจัยว่าจะช่วยให้หูรูดระหว่างท่ออาหารนะครับ หลอดอาหารของเราเนี่ยกับกระเพาะเนี่ยตรงหูรูดมันมีหูรูดอยู่นะครับ เขาเรียกว่าแข็งแรงขึ้นหุบได้ดีขึ้นทำให้กรดไม่ไหลย้อนขึ้นมาดังนั้นเนี่ยจึงเป็นการแก้ที่สาเหตุของตัว <laughs> กรดไหลย้อนได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เพราะฉะนั้นเลยก็แนะนำเลยครับและนี่ก็คือ5ข้อนะครับประโยชน์ของ Apple Cider Vinegar ซึ่งต้องทานติดต่อกันนะครับอย่างน้อยเนี่ยสัก2สัปดาห์นะครับการทานแค่ครั้ง2ครั้งเนี่ยคงจะไม่ช่วยอะไรนะครับโอเคครับน่าจะได้ประโยชน์กันทุกคนครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย
นิวทริพรีมโปร 23 โปรตีนทดแทนสูตรครบถ้วน มีโปรตีนสูงถึง 23 กรัมต่อซอง มีใยอาหารพรีไบโอติก มีวิตามินและเกลือแร่ 24 ชนิด มีโอเมก้า 9 ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์ มี L-theanine เพิ่มความสดชื่นผ่อนคลาย ที่สำคัญเราใส่ความรู้และจิตวิญญาณในการดูแลคนไข้ลงไป เพื่อให้คุณกลับมามีพลัง กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วย นิวทริพรีมโปร 23 พร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลา